สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการดูดวงรายเดือนของราศีพฤษภประจำเดือนมีนาคมนะคะ คนพฤษภก็เป็นคนที่เกิดอยู่ระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายนเนาะ หรือคนที่มีลัคนาเวลาตกฟากอยู่ลัคนาพฤษภก็ดูคลิปนี้ด้วยประกอบกันนะคะ มาดูว่าในเดือนนี้ไพ่มาบอกอะไรเรามั่งนะ จะได้เตรียมตัวเตรียมใจเนาะนะคะ ดูว่ามีเรื่องอะไรต้องระวังมั่ง มีเรื่องอะไรที่จะต้อง เตรียม รับมือมั่งนะคะ อ่ะ มาว่ากันเลยนะ เจ้าชะตาเป็นเยี่ยงไรนะคะ อันมันจะเป็นช่วงที่ คุณน่ะจะมีความจริงจังตั้งใจนะ ดูจากสิบเหรียญนะคะ แล้วก็มีชาริออตกับ ราชาดาบขนาบ อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกคุณมีความ ทุ่มเท มีความมุ่งมั่น ดูจากสองอันนี้แล้วคือน่าจะมุ่งมั่นเกินร้อยน่ะ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การทำงานหรือเรื่องอื่นๆนะคะ อัน <coughs> จากมันมีสองตัวนี้เนาะ คือถ้ามีตัวนี้ตัวเดียวโอเคอยู่ทีนี้มีสองตัวนี้มาเพิ่มเสริมพลังเข้าไปเนี่ย นะคะ มันก็จะออกแนวดูเครียดๆอยู่เหมือนกันเนาะ จะอารมณ์ร้อนดูเข้มงวดหน่อยนะคะ อัน ทีนี้บางทีพอเรามุ่งมั่นหรือเราเข้มงวดเกินไปเนี่ยเนาะ มันก็จะกลายเป็นว่า เราก็จะไม่ค่อยฟังความเห็นคนอื่นน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังนะนะคะฉะนั้นการมุ่งมั่นการทุ่มเทเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ถ้าเยอะเกินไปเราก็จะมองไม่เห็น มองไม่เห็นหัวคนอื่นว่างั้นเถอะนะคะ ความเห็นคนอื่นเนี่ยจะไม่ให้ความสำคัญเขา เพราะฉะนั้น ก็ระวังเรื่องนี้นิดนึงนะคะ อันเป็นช่วงที่ คือ คนอื่นเนี่ยอย่ามา แย่อย่ามาแหยมคนราศีพฤษภนะนะ ดูจากอัศวินกับราชาดาบแล้วเนี่ยนะคะ ผสมกับอันนี้เข้าไปสามตัวนี้คือ เป็นช่วงที่เขาดูจริงจังเป็น ทุ่มเท เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้มาเล่นๆอ่ะช่วงเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปแย่เขา อย่าไปแหยมเขานะคะ คนพฤษภเนี่ยไม่ได้มาเล่นๆช่วงเนี้ยนะ อ่ะ นี่ไปดูเรื่องของการงานมั่ง การงานก็ มีความก้าวหน้าดีอยู่เนาะนะคะ ความก้าวหน้ามีการเปลี่ยนแปลง มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่างานมันก็จะหนักหน่อยอะนะคะ งานก็จะเยอะหน่อย เพราะฉะนั้น มันอาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นช่วงที่คุณจะดู ยุ่งยุ่ง busy busy ตลอดเลยนะนะคะบางทีอาจจะต้องเดินทางไปนั่นมานี่ไปโน่นนะคะอยู่บ่อยๆนะคะเนี่ยมันมีไพ่เดินทางแล้วก็มีไพ่ตัวนี้ซึ่งเป็นการคือไม่อยู่กับที่อะนะคะมันอาจจะต้องคือ busy ตลอดวันอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือไม่งั้นก็จะเป็นในลักษณะที่คือถ้าคุณไม่ได้เดินทางออกไปไหนติดต่อประสานงานนะก็คืออาจจะ มีคนอะมาหาคุณคุณต้องติดต่อประสานงานอยู่กับที่นั่นแหละแต่ว่าคุณต้อง คอยประสานนั้นนี้โน้นคอยเจรจาติดต่อประสานพบปะผู้คนคือยุ่งทั้งวันว่างั้นเถอะนะคะมันลักษณะมันจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าก็เป็นช่วงที่ เพื่อนร่วมงานอ่ะดีอยู่นะ นะคะเพื่อนร่วมงานดีอยู่ สี่ไม้เท้าเนี่ย บอกว่าเพื่อนร่วมงานคนรอบข้างก็จะให้ความร่วมมือปรองดองกันดีเพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงเวลาของการทำงานเป็นทีมเวิร์ก นะคะเนี่ยช่วงนี้เลยค่ะอันถึงแม้จะยุ่งจะยังไงก็ตามเนี่ยก็มีคนช่วยเหลือมีคนคือเพื่อนร่วมงานโอเคว่างั้นเถอะนะ ค่ะ <coughs> นี้ จาก Temperance เนี่ยเนาะ นะคะตัวนี้นะ ก็มันก็จะมีมันเกี่ยวข้องกับการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงเนาะการเดินทางนะคะแล้วมีตัวนี้ด้วยที่เป็นเกี่ยวกับการเดินทางเนาะ งั้น มันก็อาจเป็นไปได้ว่าเป็นช่วงที่คือมีเกณฑ์การเดินทางอะ หรือมีเกณฑ์การที่จะต้องติดต่อประสานงานติดต่อกับผู้คน รวมทั้งติดต่อ กับชาวต่างชาติด้วยนะ นะคะเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษา นะคะ เนี่ยนะคะงั้นถ้าใคร เนาะ โยกย้ายช่วงนี้หรือมีการเปลี่ยนแปลงช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ที่ดีนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีเลย นะคะเนี่ย ถ้าใครย้ายก็จะได้ไปอยู่ในที่ที่ดีนะคะดีขึ้นว่างั้นเถอะนะคะตัวนี้นะ กับตัวนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเป็นการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่มันดีขึ้นเนาะ ค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นเนาะ จากตัวนี้กับตัวนี้มันอยู่ใกล้กันนะไอตัว Temperance กับตัว สิบเหรียญเนี่ยคือเหรียญน่ะเต็มพิกัดเลยว่างั้นเถอะงั้น ใครที่ทำ กำลังติดต่อ Finance เรื่อง เรื่องของการ กู้ยืมหรืออะไรพวกนี้นะ นะคะมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จนะ นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้มามีเกณฑ์ที่จะสำเร็จเนาะเกี่ยวกับเรื่องของการกู้ยืมอะไรต่างๆพวกเนี้ยนะคะเป็นไปตามที่หวัง นะ แล้วนอกจากนี้ ไอ้เจ้าสิบเหรียญเนี่ยนะ คือมันมีเกณฑ์ที่ เป็นช่วงเวลาของ เงินเงินทองทองอะแล้วตัวนี้ปิดด้วยอัศวินเหรียญเนี่ยนะคะมันเป็นเป็นช่วงเวลาของการทำเงินนะคะมีโชคด้านการเงินเนาะ นะ แล้วไม่รู้ว่าเงินอะไรจะหมุนเข้ามาหาเราล่ะเนี่ยนะคะ เป็นช่วงที่มีโชคทางการเงินแล้วก็ งานก็ดีด้วยนะคะมีโชคจากการเงินแล้วก็การงานนะคะ วันถึงแม้งานจะหนักหน่อยแต่มันก็จะสร้างเม็ดเงินให้เราเนาะ จะนำเงินนำโชคมาให้นะคะ อ่ะทีนี้ <coughs> ตัวนี้กับตัวนี้นะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวคราวดีๆนะ นะคะมีข่าวดีๆเข้ามาซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นข่าวมงคลหรือข่าวที่น่ายินดี นะคะของเพื่อนๆของญาติๆนะคะจะได้ข่าวรับข่าวนั้นเข้ามาเนาะ อ่าวันเตรียมตัวดีใจไว้เลยนะอ่าเหมือนจะมีข่าวดีเข้ามา ค่ะ อดีตที่ผ่านมา อดีตที่ผ่านมาคือจะบอกว่าหืดขึ้นคอเนาะ เนี่ย ตัวชาริออตเนี่ยนะคะหืดขึ้นคอแต่ว่าก็ผ่านมาได้ นะ ก็หนักหน่อยเป็นช่วงงานหนักหรือเป็นช่วงที่ คุณจะต้องทุ่มเทให้กับงาน มากเป็นพิเศษนิดนึงนะ นะคะแล้วก็มีตัวนี้ห้อยอยู่ด้วยนะคะแล้วก็ได้เดินทางไปไหนด้วยเนี่ยนะคะตัวนี้เป็นไพ่เดินทางนะคะวันที่ผ่านมามีเกณฑ์เดินทางเกิดขึ้นนะมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ อนาคตเราเป็นไงมั่ง อนาคต มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนาะเพราะฉะนั้นคนที่จะเปลี่ยนงานใหม่หรือโยกย้ายอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเกณฑ์ไปในทิศทางที่ดีนะจากตั้งแต่ตอนเริ่มต้นแล้วล่ะนะคะเพราะฉะนั้นมีไพ่ตัวนี้เข้ามาอีกเพราะฉะนั้นมันจะเป็นโอกาสใหม่ๆเป็นการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาจจะเป็นทางด้านการงานก็ได้นะคะ ค่ะมันมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะแล้วสองตัวนี้คือไปด้วยกันเนี่ยอันนี้ก็เป็น ลักษณะของการที่จะเริ่มเริ่มงานใหม่หรือเริ่มทำโปรเจกต์ใหม่อะไรใหม่ๆนะคะเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ที่จะเป็นแบบนั้นเนาะตอนแรกๆอาจจะ ดูยากนิดนึงนะนะคะว่าบางทีบาง บางโอกาสที่เข้ามาที่ใหม่ๆเนี่ยคือคุณอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญน่ะนะคะเพราะฉะนั้นช่วงแรกช่วงเริ่มต้นเนี่ยมันอาจจะ อาจจะยากนิดนึงก็เราก็จะต้องทุ่มเทมันหน่อยนะคะแต่ว่า มันก็จะให้ผลสำเร็จนะคะให้ผลดีอยู่นะคะถึงแม้ช่วงแรกเนี่ยเราจะไม่เชี่ยวชาญนะคะแต่ว่าทำไปเนี่ยทำไปอ่ะมันก็จะให้ผลดี นะคะ <coughs> ใครที่คิดจะเปลี่ยนงานย้ายงาน จัดการเลยเนาะเนี่ย นะคะ ถึงเวลาละถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนละมันถ้ามีแนวคิดว่าเออฉันฉันจะต้องเปลี่ยนงานฉันอยากจะเปลี่ยนไปทำอันนั้นอันนี้หรือมีโครงการหรือโปรเจกต์ที่จะทำอะไรแหละ ทำเลยนะมีแนวโน้มไปในทางที่ดีนะคะลงมือเลย มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะ ใครที่อยากทำธุรกิจเริ่มเลยเนาะเนี่ยทำตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้กับตัวนี้นะคะแต่ว่าให้เริ่มจากเล็กๆก่อนนะ การจะเปิดธุรกิจใหม่ๆเริ่มธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยให้เริ่มจากเล็กๆก่อนนะคะเริ่มจากเล็กๆก่อนอย่าเพิ่งทำใหญ่นะคะเอาเอาจากเล็กๆไปก่อนแล้วค่อยขยับขยายไปทีหลัง ค่ะ ทีนี้ตัวนี้ มีเกณฑ์ที่คุณจะ เจอคนที่คุณถูกใจอ่ะถูกตาต้องใจ แบบไม่คาดฝันนะคะ เนี่ยอาจจะมีคนเข้ามาจีบเนาะ นะคะ อาจจะมีคนเข้ามาจีบนะแต่ว่าให้ระวังเรื่องของความเจ้าชู้ด้วยนิดนึงนะคะความเจ้าชู้ด้วย นะคะ เพราะว่า คือด้วยลักษณะของไพ่ ราชินีพระจันทร์ตรงนี้เนาะมันแสดงถึงความเจ้าชู้ของความ คือ ปิดบังอำพรางนะเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าไอ้คนที่ เข้ามาจีบเราคนที่เราถูกตาต้องใจอยู่เนี่ยเขาอาจจะไม่โสด นะคะไม่โสดแต่อยากได้เพิ่มอ่ะ นะคะอาจจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นก็ เช็คคุณลักษณะนิดนึงก็แล้วกันอ่าถ้ามีคนเข้ามาจีบเราช่วงอนาคตอันใกล้นี้เนาะ โดยยิ่งตัวนี้นะ คนนี้นะ โดยบุคลิกของ อัศวินเหรียญคนนี้นะเขาจะเป็นประเภทที่เขาจะรู้จักการพลิกแพลงเขาจะรู้จัก การโน้มน้าว เขาจะรู้จักการใช้แท็กติกอะที่ทำให้คุณคล้อยตามอะนะคะ เขาจะโน้มน้าวเก่งว่างั้นเถอะปากหวานน่ะ อ่า นั้นแล้วคุณก็จะตามเขาไม่ทันทีนี้เพราะฉะนั้นให้มันรอบคอบด้วยเนาะเผื่อมีคนเข้ามาจีบนะเช็คให้ละเอียดเลยนะคะมีเกณฑ์ที่อาจจะเจอคนเจ้าชู้นะคะมันอย่าดูแต่ว่าเอ้ยคนนี้สเปคเรานะคะมันสเปคเราก็จริงอยู่แต่บางทีมันอาจจะ ถูกคนอื่นตีตราจองไปแล้วไงนะคะเพราะฉะนั้นก็เช็คให้มันละเอียดรอบคอบกันแล้วกันเนาะ ถ้าเดือนนี้มีปัญหาอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นนะ คุณจะผ่านมันไปได้ด้วยความทุ่มเท ด้วยความ พยายามมุ่งมั่นนะคะแล้วอย่างมากด้วยนะเนี่ย นะคะ คุณจะต้องพยายามอย่างมากทุ่มเทอย่างมากถึงจะผ่านอุปสรรคไปได้นะคะฉะนั้นปัญหาอุปสรรคอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยมีแนวโน้มที่จะไปในทางที่ดีอยู่มันก็จะ เห็นหนทางที่จะแก้ปัญหานะคะ ปัญหามันก็จะค่อยๆถูก เรียกว่าอะไรถูก ทำให้มันหมดไปอ่ะนะคะ ปัญหามันก็จะคลี่คลายไปตามทางของมันนะคะแต่ว่าคุณ ต้องลงมือจัดการด้วยนะนะคะ ด้วยความทุ่มเทด้วยนะคะอ่ะ ถือว่าโอเคอยู่เนาะนะคะในเดือน มีนาคมนี้นะคะสำหรับคนพฤษภเนาะนะคะ งั้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆของพวกเราก็แล้วกันนะคะเพราะว่าแม่หมอเองก็เป็นคนพฤษภนะคะเป็นคนพฤษภ คือก็ต้องบอกว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือหืดขึ้นคอจริงๆนะคะงานเยอะมากนะคะเจ้านายอะไรใช้งานแต่เรานะคะ หรือว่าใช้งานคนอื่นแต่เราไม่รู้นะพอ มาใช้งานเราเราเลยรู้สึกว่าเออ เฮ้ยทำไมงานมันหนักจังเลยแต่ว่าก็ งานก็นำเงินมาให้อยู่แต่ว่าก็ขอบ่นนิดนึงนะคะอ่า ขอบ่นให้มันคึกคืนนิดนึงก็แล้วกันนะคะ ก็ได้งานทำมีงานทำงานหนักก็ดีกว่าไม่มีงานทำเนาะปลอบใจตัวเองนะคะก็ขอให้เป็นเดือนที่ดีของคนพฤษภชาวเรานะคะขอให้เป็นเดือนที่ดีของพวกเรานะคะก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดูคลิปนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้กันนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันเดือนหน้าจะได้มีกำลังใจมา อ่านไพ่ให้นะคะไปให้ ก็ ยังถือว่าเป็นมือสมัครเล่นอยู่เนาะแต่ก็จะพยายามพัฒนาตัวเอง ไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะคะก็ อยู่เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะทุกคนนะคะ ก็สัญญาว่าถ้า คุณอยู่เราก็อยู่นะคะยังจะไม่ไปไหนถ้ามีคนติดตามคลิปเราก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะก็จะพัฒนาตัวเองเรื่อยๆกันแล้วกันนะคะขอบคุณมากที่ติดตามนะคะเราเจอกันเดือนหน้าเนาะเดือนเมษายนนะคะเดือนนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ